สวัสดีตอนเช้าจ้ามื้อนี้ ฝนก็บ่ตกเด้อจ้ามื้อนี้ยายนี่เพิ่นถอนบักหุ่งออกจ้ะ ออกจากต้นพริกจ้ะเพิ่นเอาไปปลูกทางอื่น สิถอนถิ่มก็เสียดายว่าซั่นเด้อปลูกใหม่อีก ปลูกไว้ซะก่อนหามันยังบ่ยังก็ถิ่มเพิ่นว่าไปหันบ่แม่ พุ่นต้นบักใหญ่หนึ่งพุ่น <laughs> สิยังให้บ่น้อ บ่ยังก็บ่เป็นหยังจ้ะบักหุ่งมันหลายหลายในสวนนี่ มีแต่บักหุ่งเต็ม บักหุ่งเต็มเลยจ้าบักหุ่งเต็มไปเบิดพุ่น ต้นบักใหญ่หนึ่งจักสิรอดหรือบ่รอด บักหุ่งมันหลายจ้า ผักใส่ก็งามงามพุ่น อันนี้เป็นผักบัวเพิ่นเด้อจ้ะนี่ ผักบัวก็บ่งามมันใส่ดินเข้มเกินไปคือหม้องมันเป็นขี้นกมันไหลลงมาเนาะจากหลังคา สิได้กลับอันเชียงรายก่อนบ่ได้กินบักหุ่งดอกส่งปลูกไว้ให้ชาวบ้านเขากินซื่อๆนี่น่ะ เดี๋ยวป้าเลาก็มาเก็บไปขายไปตำ